เอานี่
เอามา ว้าย ไปหือ โอ้ย อันแมงวันก็หลายหลาย
ทำเป็นขี้เหนียวดู โอ้ย อิหยังนี่ โอ้ย
อีเก้า
โอ้ย
เจ้ากะหลีกตัว เจ้ากะหลีก ใครบอกเขาเจ้า
โอ้ย
เอาน้ำจิ้ม น้ำจิ้มให้ข่อยแม่
ฮะ
น้ำจิ้ม
ก็เอานี่
เฮ้ย เฮ้ย
เอาน้ำจิ้มนี่
เอามา นั่น
เอา โอ้ย เอานี่
เอามา เฮ้ย
โอ้ย อิหยังเจ้านี่ จะมานั่งหยังอยู่นี่ โอ้ย หนักกะหนัก
โอ้ย ข่อยว่าข่อยบ่กินแล้วล่ะปลาหมึกน่ะ
เป็นหยังอะ
ข่อยว่าท่านี่โอเคแล้ว ข่อยว่าท่านี่โอเคแล้ว ข่อยว่าอยู่ตรงนี้ละโอเคแล้ว
โอเค
เออ
โอ้ย คือได้ล่ะ
คืออยู่ โอ้ย ว่าอุดรเอ้ย
โอ้ย ไคบ่ล่ะ
ไคอยู่
โอ้ ไคบ่
จ้า
โอ้ย คือเลย คือเลย โอ้ย โอ้ย เอาไป เอามันแล้วไปเฮา